มา เฮ้ยใครโดนกระซวกไปไหน
สุดยอดกล้วยทอดสองถุง
มันอัพหนึ่ง
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กันในเกม HON นะครับ ในโหมด rank CM กับฮีโร่ Magebane นั่นเองนะครับ เมื่อกี้เขาอัพเป็น1เว้ยวิทเลอัพเสกไม่ก็ stun นี่แหละ stun
เออ
แต่ว่าวิทเลเขาโดนจับอยู่ไง มันก็เลยช่วยไม่ได้
ถ้ากาเลตมันอัพสองอ่ะยังไงก็รอด
ช่วยได้ใช่ใช่ยังไงก็รอดคู่
คู่ด้วย
กระเลดอัพอะไรกำหมัดเลย
เออ
ใช่
กำหมัด
กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุน
อันนั้นมันชูมือขึ้น
เออ
เปลี่ยนใหม่ไง
นี่เราก็เป็นอย่างนี้มาอยู่แล้วนี่หว่า
มันก็ถูกแล้วไม่ใช่เหรอกำมือขึ้นละหมุนหมุนจูมือขึ้นบอกไปมา
เออมึงอะอะไรมึงอะ
เออนอน
กลัวอะไร
เรียบร้อยโดนด็อกโดนด็อกอะไรล่ะโดนปิ้นฆ่า
ศัตรูหายไป
ด็อกโดนปิงฆ่า
เรื่องธรรมดาปะวะ
ก็ใช่ไง มันเป็นเรื่องธรรมดา
ช่วงต้นเกมไว้อย่างนี้แหละ
ถ้าผมกลางอะปิ้นตาย
อือหือ
ดึงกูดิดึงกูดิดึงกูดิ
ดึงกระซวกเข้าไปกินในป้อม
ดึงกูดิมันไม่ดึงกูวะ โอ้น่าดึง
ไปให้เดโวดึงดิอยู่บนนุนไป
กำหมัดแล้วอ่ะ
ทำไมละกำหมัดขึ้นแล้วหมุนหมุน
ตายนะพี่
เพื่อ ตัวบางเฉียบเลยยิ่งกับปุยฝ้าย
ไว้
แปะ เชื่อนิ่มๆ
Too easy
ศัตรูหายไป
ป้อมตีอย่างเบาเลยไอ้เหี้ยพอกูเล่นตัวอื่นไม่ทำไมมันตีหนักวะตีกู
<laughs> เนี่ยพอเราได้เขา
เออพอเราได้เขาไม่ตีแบบ ไม่เลี้ยงลูกเลย
ตีสองทีตัวแทบแตกอะ
เออ
105วิยัดคีไป
กูจับตั้ง3 วิไอ้เหี้ยป้อมตีไม่ตาย
โดนวิทเลสตันก่อนเปล่า
ไม่หมดพอดีตอนวิเลตันอะ
หรอบวกได้นะกันเลดเขาดึงไปละ
เดี๋ยวก่อนดึงกี่วัน
ดึงไปแล้วดึงไปแล้วดึงไปแล้ว
ใครดึงไปแล้ว
กันเลด คูดาวนานอยู่นะช่วงแรกอะ
โอเค ใช่ นั่นจัดๆเลย
นอกมาปะวะ
อ๋อมีหวาดพี่เพิ่งหวาดไป
หรอโอเคโอเค เขาอยากจะบวกพี่ ตัวแทบขาดแล้วมั้งเนี่ย
แทบขาดใจ
กูไม่เข้าให้หรอกติ๊กอะ
เราก็เข้ามา
You do as your master
สองถุง
Two souls claimed.
อะไรวะใครพูดอะไรวะงุงงิงงุงงิง
ซัดเต็มบาทาล่อซะมือแหกตอกแบบนี้สงสัยแม่งมีอองรีเป็นไอดอล
เอาวะ แฮตทริกวะค่า
พี่ต้องดูร่างปลอมมา
เดี๋ยวอยู่ล่างไง
หนึ่งรัวๆไป
เลยอยู่ล่างนะ จะมาแก้หวาดฟ้าผมวะพี่
ไม่เป็นสายแทงดีปะวะกันเวท
ศัตรูหายไป
เอาดิ
ม็อกเงี้ย
เล่นเล่นพวกโลบ็อกแล้วก็ยาชาไล่หวดเลยพี่
เหมือนเมื่อวานนะนอน เอาอาร์มอ่ะ เดี๋ยวเล่นเบสใส่แท้งเอาของเอจีล้วนอ่ะ
เก็บกดจะมาฆ่าด็อกเตอร์ แล้วก็บอกว่าจะเล่นเนี่ยเป็นสายแทงสักพักออกเอจีล้วน
เออ
ดึงไปแล้ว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 
แยกล่าง
ผมมาปอนเดินหาดิ เมียนติเมียนติเมียนติ
พี่ไล่ตีปิดเลยอยู่
โอ้โหยิงอย่างกับโรนัลโดอนาคตดาวซันโวนี่คงอยู่ไม่ไกลอ่ะ
ตายตายตาย
One of your crypts is under attack.
ว้ายยิงไม่หยุดแบบนี้เห็นทีต้องเพิ่มอัดฉีด
อาจจะไว้ก็ไม่บอก
ไม่เป็นไรขี้เกียจไม่ไหวละ
ติ๊กอะไรวะ ด็อกมึงติ๊กอะไร
มึงจะเล่นวาดกับกูเหรอได้ไม่ใช่ปัญหา
เล่นเมทแทงดีกว่าวะ
ต่อว่าให้ผมดึงออกมาให้สักตัว
อย่าพูดว่าเมทแทง
ออกพี่ออกกันไว้ก่อนนะ
One of your crypts is under attack.
เอาไว้เดี๋ยวก็ซวกหน้ามาให้
แต่เลือดน้อยอยู่ดีว่ะ เอามาดิเจ้าดิ
กันเวทไม่ได้บวกแม็กเลือดเลย
เออมันเล่นโลบล็อกไม่ดีกว่าแล้วว่างั้น
ตัวเวทมันก็เยอะอยู่นะ
บนตายแล้วนะ
ศัตรูหายไป
วิเลพี่ตัวเดียว
เจ้าดิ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 
ไม่เห็น
เอาสิกูละ เออ เอ้าทำไมกูได้มัน
ตัดรูนมัน
แล้วอย่างที่สุดท้ายไง
ลงลิ้นแล้วได้
ดูรูนแพ้
อยากเล่นลิ้นยาเป็นตัวอะไรวะเมื่อกี้ เดินเลย เอาไว้พี่
ได้ปะล่ะ
อ้อมหลังอ้อมหลังให้
One of your crypts is under attack.
ซอกหน้ากูดิโหไม่ซอกหน้ากูอะ
เล่นบาร์เล่นบาร์เล่นบาร์ผมมา
พี่เลติดคีฟนั่นน่ะ
รอดดิ รอดดิรอดดิ
ศัตรูหายไป
เสาโทเทมเสาโทเทม
เล่นไฟ เอาไม่โดนผม
อ้าวแล้วไหนป้อมตีกูวะ เออเหี้ยเรียบร้อย
กัดกูแล้วพี่
มานารีไปแล้ว
ไว้ใจคอพี่นี่ไม่คิดแบ่งคนอื่นยิงมั่งเหรอฮะ
โดนตดตายวะพี่ ทีเดียว ตายซะ
หมายถึงกูใช่ไหม
Double tap.
ไปมาไหม
ไปบวกไม่พัก
บวกเลยบวกเลยเล่นเมดสายแท้ง
พี่ไม่ต้องทำบาเรียผมทำให้บาเรีย มาทำไมเนี่ย
ไปอัพเวล3แล้วจับเป็นชาติเอ้าทำไมกูได้อีกแล้ว
ไม่ได้ตั้งใจแบบกะฮิตสุดท้ายไงตีไปเลย
ตีไปเลยเลย
พี่ดันเอ้ยกลางโดนปะ
ตีเลยตีเลยตีเลย
รับปะ
Serial killer.
กูเพิ่งวาร์ปล่างเมื่อกี้
The Hellborn have destroyed a
มันโหดจังวะ
ปอนไม่เอาล่างให้แตกไปเลยวะแล้วค่อยไปวิ่งวะ
Legion belfry.
ไปล่างไปล่างไปล่างล่างก่อนเอาล่างก่อน เฮ้ยปอนฟินเดินมาปอนฟินเดินมาเดี๋ยวกูกระชากวิญญาณไปให้
เฮ้ยอย่าเพิ่ง มึงตีมันกระชากมากู
ทางมานี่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 
ไม่ตีอะ
เมื่อกี้กูเหมือนมาทำท่าตีแล้ว
ลงลิ้นลงลิ้นลงลิ้น
จับชั่วโมงไหม
ว่าเมื่อกี้ตีไม่ตายเนี่ยไอปอนได้อีกเนี่ย
เออถ้าไม่รอร้านนะ
มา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 
เหมือนจะเห็นไหมพี่
มาเลยนะมานาหมด
วับไม่มี
ไม่อัพบิงนะเอ้ยไม่อัพบิงอะไรวะ
นะครับบิง
ดีแล้วไม่เอาบิงอ่ะ
กบปรับใหม่กบมีบิง
แต่อย่าลืมออกบิงก็พอ
อ่ะเรียบร้อยโดนกระโซนหน้าตาย
พี่เอาป้อมล่างไว้ผมเดี๋ยวผมไปเล่นบนละ
อ่า
ควย โอ้ย มันกลับไปแล้วอ่ะ
เอาให้แตกดิ แทงไปแทงไปไม่ใช่กูมึงอะแทงไปนน
อุ้ย
กูนน
ไปเลยพี่
เจอกันบ่อวะ
บายเลย
เออ แล้วผมว่ายากผมยากว่ะพี่เอาผมบอกเลย
นอนวิ่งมาวิ่งมา สไลด์มาวิ่งมาทางนี้วิ่งมาทาง
ไม่มีสไลด์
วิ่งมายาวๆวิ่งมายาวๆ
เดินซูมอีกตุ้มหนึ่ง เร็วเนาะปอนนอนรัก
I be there for sure.
อ้าว โอ้
โอ้ยหายเลย
พี่ผมมาผมเลี้ยวกลับมาโอ้โหเยอะสัตว์เลยอะ
บวกเดียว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 เอาเดียวเดียว
เอามา
วิ่งเข้างูวิ่งเข้างูวิ่งเข้างู
เอางูเล่นในงูเล่นในงู เฮ้ยปอนงูกิงไปเออ
บังคับงูยิงพิษบังคับงู ยิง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 อยู่ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
ไอปอนยิงฟรีปอนยิงฟรีปอนเอาเดินมาเอาเดินมางูเดินมา
เอางูเดินเอางูเดิน
เอางูเดินมาดิ
งูเดินไม่ได้เหี้ยงูไม่มีขา
พี่ตามได้หรอปะ เฮ้ยมันตีไม่เข้าตีไม่เข้า พี่ก็ตีไม่เข้า
ฮ่า ไอ้ด็อกกลัวพุ่งอะไร
เรียบร้อยด็อกกูโชย
เอากลัวบิงอะไร
พี่แล้วพี่ก็พุ่งไปไหนผมมีงูผมมีงูมีงูดักอยู่
เราไปหางูดิ
ดักอยู่งูดักอยู่ ก็เดี๋ยวเสร็จไอปอนคิวได้
Trick or treat or murder.
ไม่รู้
<laughs>
อะไรวะเนี่ย
เหี้ยก็อย่างชอบเลยงูยิงตายสองตัว
เฮ้ยมีใครวับบนปะ
ไม่
บนเป็นล้านเลย
มี
มีฮีโร่เป็นหมื่น
ไปไม่ได้วะ
เรียบร้อยตาย
มาเล่น
ไม่ทันได้ล่ำลา
ไปตองมั่ง
<laughs>
แม่บอลละ ฟังสวัสดีแม่ทีดิ บอลกูจะดึงมาให้วิ่งมา ไปเล่นซูม บอกครับไม่รู้เลย ได้เหรอวะบอล เรียบร้อย
บวกบวกบวกพี่มาพี่มา
ผมใต้ห้าแล้วพี่
ไม่หมายถึงปอนดิ
เมื่อกี้เล่นจริงด้วยเล่นเมทแทงจริงด้วยต้องมี3-4แล้วเนี่ย
ไม่ออก
มันไม่มีอะไรตีสโลอะ
พี่จะออกเป็นฟอร์ดรูฟแล้วก็ไฮเปอร์
คอนตันด้วยปะล่ะ
นูไฟเบด
จะไปดิ
หรือไม่ก็ออกเป็น3 4เดโมนิกแหละชิ้นหนึ่งเขาออกเป็นพวกไอ้นี่ เหรอไฮ
One of your crypts is under attack.
เปอร์ไม่ก็วินโบ
เอลเดอร์พี่
เหนียว
เฮ้ยไอเทมที่ดีที่สุดตลอดกาลและการอวสาน
มาดิมาดิบวกบวกเนี่ย
มาวาร์ปแล้ววาร์ปแล้ววาร์ปแล้ว
มันติดเลยนะสไลด์เป็นติดเลยนะ
ไม่ถึงเลยดิ
สไลด์ไปเลย
เรียบร้อย ด็อกไม่ใจไม่ได้เลยวะไหนก็ตายเยอะแล้วตายอีกตัวไปแล้ววะ
One of your crypts is under attack.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยิงไม่เข้า
Your legend, a gruesome twosome.
เอ็ดเคเอาวะ
เมื่อกี้ปิดไปสักครู่หนึ่ง
เมเบนแทง
<laughs> ไม่ได้พูดเลย มา
สโลว์ไว้พี่
เจ็ดอย่าบังอย่าบังมีเจ็ด ลงลิ้นยาว8 เมตร
โอ้ยลิ้นเลี้ยวลิ้นเลี้ยว
เรียบร้อยตาย
<laughs>
อ๋อ
One of your crypts is under attack.
ไม่ตาย
ผมต่อดินนท์
เอาว่า
ไม่เอาแล้วพอ
โอ้พี่ใจไม่ได้เลยว่ะ
กูเข่าแล้วเจอกัน
เห็นไหมพี่ไอ้นนท์มันดึงมาฆ่าผม
โคตรชั่วเลย
พี่นุมึงก็รู้ว่าพี่นุไม่มี damage มึงจะดึงมันมาทำไม
แม่กูใช้แล้วใช้ skill ให้คุ้มค่าไงไหนๆก็ตีไปแล้ว
ใช่เหรอวะ
เฮ้ย
สงสารกันเล็ดวะ
ดึงมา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 
อ้าวไอ้เหี้ยมันไม่ดึงวะ
วิ่งช้าไง มีตัววาร์ป
One of your crypts is under attack.
ให้นอนตายเลย
วิ่งกี่ตัวแล้วเนี่ย2 ตัว 3 ตัว
ตัวจะตาย
เลวานอร์จะเข้าวะ
Save you.
เดี๋ยวมึงโดน
ฟินอยู่ไหน นี่หาฟินดิ
You do as your master commands, minion.
พี่เอาแม่ง เฮ้ยเฮ้ย เปิดแมปให้หน่อยเฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
บอกใคร
เอาพี่นุ๊กลืมเปิดไมค์เหรอวะ
พี่เปิดแล้วแต่มึงตาม
ก็เปิดอยู่นี่
โยก
ไม่ทันมันลึกเอง
มันเยอะว่ะ
เอาเดี๋ยวจะเอาก็เอา
โอเครีบฟังไอ้เหี้ย
กูจะไม่คาดหวังกับวาเคลลี่แล้วในการปาหอก
พีเค
มันพีเคหมดแล้วตอนหลักๆอ่ะ
มอกได้ปะม
ไปนอนดู
อกได้ปะล่ะให้พี่ออกมอกได้ปะล่ะ
ผมทำเองดีกว่าว่าม็อกเนี่ย
มันก็ไปต่างกันปู่วะ
ทำมาคู่นั่นแหละดีละ
แล้วแต่
จะทำก็ทำ
บน โดนแล้วบนโดนแล้วเราต้องเปิดสักการะกันตรงกลางว่ะ
ไม่มีตังค์
ฮะ
อะไร
The Hellborn have destroyed a Legion belfry.
ทำไมกูงงวะ ไอ้เคมีบิงหนีแล้วนะ
Slaughter on, you fiend!
ไม่ใครอยู่กลางเหรอวะ
เมื่อกี้พี่โนพูดอะไรนะ
อะไรไม่มีตังค์อะไรอยู่ไม่มีตังค์เฉย
ก็ไม่มีตังค์ซื้อม็อกไง
แต่ผมตายแล้ว
โชคดีบาย
ฟินสายซูม
พินสายซูม
ก็ดีเจ็บดิ
เจ็บดีไงเจ็บแบบเจ็บอักเสบแบบเลือดไหลแบบอักเลือดอะ
กูเนี่ยจะยืนไม่ได้ มันก็วิ่งเร็วชิบ
มีชาร์จตีกูไป
ตอนก่อนเหตุมาดิ
เดี๋ยวเพิ่ง
ความจริงอ่ะกูออกกว่าจะกระจายฟาร์มไม่เพียงสัก18 19ก็ยังได้เลย
บวกไงบวกไม่ใช่ละอยากบวก
เอาให้สุดดิแต่ละอย่างนะพี่
แล้วก็ PK 4แล้วนะ
ทำไมมันไม่วิ่งมากัดพี่นุวะ
เออกูก็อยากให้เป็นอย่างนั้น
มาเดี๋ย
พี่นุ้เดี๋ยวกูบิงใส่เองเลย
ไม่ต้องวิ่งมากัดหรอกเดี๋ยวกูจะใส่ให้ด้วยนะ
ฟินฟิน
รอปอนก่อนรอปอนก่อน โชคดีว่ะน้องบาย
ไปโชคดี เฮ้ยถึกว่ะ
บอกกับประมง
เดวินอวีเอสด็อกเตอร์
ปอนปอน
กูเป็นกระสอบทรายแล้วเฮีย
ถอยดิพี่บอกให้ถอยไม่ใช่อะไรหรอกระวัง รอก่อนใจเย็นใจเย็น รอติดแป๊บรอติดแป๊บ
อ่ะ
ระวัง
มันพุ่งหาใครอ่ะ
เราดิ
One of your crypts is under attack.
Get the table พี่ดูมีอันตีเปล่า เดี๋ยว
อ๋อ
เฮ้ยถึกว่ะพี่ เป็นนอนตีไม่เข้าเลย
คิดว่ากูเจอแต่นักแข่งวิ่งหลบกันด้วย
หมู่บ้านคนละห้า
A Legion have destroyed a Hellborn
ชัด
ทำไมกูคลิกไม่โดนอีเว
belfry.
ลงมาได้นน
มาแล้วมาแล้ว
ยื้อให้อยู่ยื้อให้อยู่ไปเลยน้องไปเลยลุยลุยลุย
The Legion have destroyed a
เอ้า
skill
Hellborn belfry.
โอ้ หมู่บ้านคน
ยิน
ว่ากูไปฟาร์ม
ต้องม็อกจริงๆแล้วพี่
ม็อกไว้เนี่ย
ไอ้เหี้ยมึงรีบว้าไปทำไมวะ
เฮ้ยขอได้ป่ะขอได้ป่ะ
เอาไปเลยเอาไปเลย
เอาขวดมาดีกว่าไหมมันจะได้แบบคุ้มค่าคุ้มค่า
วอกนี่มัน
ไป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 
ปอนจะบิงแล้วพี่
เอาจริงผมไม่แนะนำให้เล่นนะครับ mage แบบนี้ผมกด3มันก็เลยรู้สึกแบบสบายนะครับแต่ถ้าคนเดียวจริงก็
สบายแล้วนี่สบายใช่ไหม
ใช่สบาย ถ้าคนเดียวผมแนะนำให้ออกแยกล่างกับขวานตีกระจายต้องมีนะ
ไอ้นอนไอ้นอน
ว่า
BKB เงี้ย
สบายเดี๋ยวเป็นเหมือนด็อกเตอร์เกมนั้นอ่ะ
สบายไม่โยนถ้าจริงๆพี่โยนนานแล้วเอาเดี๋ยวดินน
สบาย
skill หนึ่งก่อนนะ
ไม่ไป
Oh, the savagery!
พี่นี่ก็ขยันซูมจริงๆอยู่มุมนี้มุม
อยู่ล่างสอง
ต้องออกของเวทนะ
นี้มุมนี้ ซูมไม่เข้าอ่ะเมื่อกี้มีบาเรียดอ
เฮ้ย
เอ้ยปอนเจอพี่ เรียบร้อยครับ แค่ตัวเดียว
ดูไปเลย
วิ่งมาทางนี้ดิ
โอ
ไอ้นนท์วิ่ง้มา
ย
ไม่ตายวะ
Smell mana in the air.
เอาวะเอาวะเอาวะงูบอลยิง
อะไรของด็อกกูน่ะ
ต้องทำอะไร
Your domination is terrifying!
เมื่อกี้พุ่งมา3ตัวเลยนั่นน่ะ
เดินมาเลียหูเทียงทีนึง งูบอลตีฟรี ยิงฟินบอลครับยิงฟิน
ยิงไม่ได้ ลิ้นไม่ได้ไกลขนาดนี้นะนนท์ ถ้ายิงไกลขนาดนั้นกูกดเอยิงป้อมแล้ว
ออก วิงโบป่ะมีผลป่ะวิงโบมีผลกับงูป่ะ
ต้องเอาไปใส่ให้ในงูอ่ะ
ออก
เออ
หลายตัวเลยนะหลายหมื่นเลยนะ
ก็นั่นแหละมันเยอะคาราฟ้าอีกโอ้
แต่ตัวเดียวไงเอาตัวเดียวพอ damage ตัวนึง
ถ้ามันใส่วินโบได้มึงไม่ใส่คีย์จอเกาะนูไฟเบดไปด้วยเลยล่ะ
เออเฮียนึกว่าปืนในกิเนียเฮียเมื่อก่อนนะ
ก็จะขนาดนั้นอะ
มาล่างล่างล่างเนี่ยล่างเนี่ยมัน
มุกดิ แต่มานาพี่ไม่มีว่ะ
ก็ขวดปะมาเนี่ย ไปปอนเล่นแล้วพี่ ก็ขวดไปก่อน้
โอ ยไปตีแล้วถอยมาก่อนตีแล้วดึงมา
อ้าว
Champion of Halloween!
เล่นมา เฮ้ยขาโดนกระซวกไปไหน
พี่โดนลุมโดนกัดโดนทุกอย่าง ก็ได้นะน้อง ก็ได้อยู่นะน้อง
ยอดกล้วยทอด2ถุง
A flood of blood! The blood! The blood!
PKC
โอ้
นินจาโคโนฮะไอ้เหี้ย
โอ้ตีตั้งนานนี่ช็อตทีเดียวหายหมดทั้งกอง กูอยากจะบ้า
ไม่นะ
ไม่นะ
เราโดนพวกนะ
ต่อเปล่า
Destroyed
หมดแล้วอะเด
Belfry.
ตรงนี้มีหวอนส้มฟ้าก็มี หวอนโดน
เฮ้ยใครโดน
มีวาดกูยืนดูยืนเช็ค
Time and time again.
พี่ได้3 4 แล้ววะเอาเดี๋ยวมาดินอนมาดิ
ใช่เหมือนใช่ เอาอ่ะ
เออดิกลัวแล้ว
เรียบร้อย
นี่วิ่งตีคลิป
แล้วมันต้องเข้าพี่ดีปะ
มึงคิดว่าเข้าวะล่ะ
แอบมองเธออยู่นะนี่มันเรียกพวกมาแล้วพี่เห็นปะ รู้เรื่อง
ฟินซูมพี่แล้วเดโวกัด
มีบาเรียให้อยู่ มันหนี
A flood of blood!
You do as your master
Stay dead, you fool!
Two souls claimed.
A flood of blood!
เอ อ
Stay dead, you fool!
กูมาเอาพี่ไม่ลง
โอเคครับสำหรับเกมนี้ก็จบลงที่เรียบร้อยแล้วนะครับหากดูชอบใจนะครับอย่าลืมช่วยกันนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยผิดพลาดยังไงขอโทษด้วยฮะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับบายจ้า